สวัสดีครับวันนี้เราพามาชมบรรยากาศวันที่เราคอยของน้องอาร์ตนะครับการเก็บลำไยสวนน้องอาร์ตนะครับซึ่งแปลงนี้นะครับทำสูตรสารทางใบสี่ครั้งและก็สูตรบำรุงด้วยปุ๋ยกิฟฟารีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับณวันนี้คือหกเดือนประมาณสามวันครับเริ่มเก็บลำไยแล้วถือว่าเก็บไวนะครับเพราะว่าจังหวะมันลงตัวทุกอย่างมันโอเคแล้วแปลงนี้เป็นแปลงที่ใหญ่น้องอาร์ตต้องทยอยทยอยเก็บไปครับเก็บในโซนต้นเล็กก่อนแล้วก็ไล่ไล่มาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ณวันนี้วันที่เท่าไหร่นะนุชวันที่สิบเอ็ดนะครับ ครับ กองเพียบเลย นี่ฮะ กองแล้วครับนี่ นี่เห็นแล้วนะครับว่าเป็นกองใหญ่แล้ว แล้วก็นู่นก็เริ่มเก็บแล้วครับมามาเก็บฝั่งต้นนี้แล้ว นี่นุช ต้นเล็กอยู่ฝั่งนู้นนะครับน้องอาร์ตก็เก็บไปแล้วนี่เป็นฝั่งต้นใหญ่ คือถ้าต้นเล็กเก็บเสร็จเขาก็จะเก็บมาต้นใหญ่ทยอยทยอยเก็บไปเดี๋ยวไปดูตรงนู้นบ้างครับ มาแบกกันมาแล้วฮะ นู่น นี่เขาเอาใบออกหมดเลยนะ เนื้อเน้นๆเลยเนาะ
มาเนื้อเนื้อเลย
มาเนื้อๆเลยบรรยากาศไปเดินดูกันดีกว่าปานุช นี่ครับต้นเล็กก็ ต้นเก็บมาแล้วนี่เนื้อเน้นๆเลย น้องอาร์ตบอกเนื้อเน้นๆเลย ลูกเบลอเลย กี่เดือนนะน้องอาร์ต
หกเดือนสามวันนี้
หกเดือนสามวันนะครับ ดูดูครับเป็นปั้นเป็นปั้นเลย
มันแดดแรงหน่อยนั้นหน่อย
ครับตอนตอนตอนหลังต้องต้องเก็บไว้เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนเนาะ
เลยต้องเก็บไว้ อากาศเปลี่ยน
ใช่ครับอากาศเปลี่ยนแบบว่ามีฝนด้วยแล้งด้วยแดดด้วย
แดด
คือฝนมัน
น้ำค้างคืนน้ำค้างแรง
น้ำค้างก็แรงนะครับคือบางทีเราต้องอ่านเกมด้วยเนาะ
ใช่
ในการที่จะเก็บลำไยเพราะว่าลำไยแปลงนี้มันใหญ่ กะในใจกี่ตัน
ห้าสิบ
ห้าสิบหกสิบเพราะฉะนั้นคิวรถมาวันนี้มากี่คันนะ
เจ็ดครับ
เจ็ดคันก็ประมาณร้อยกว่าคน
ครับประมาณ
ใช่ก็กะประมาณกี่วันสามสี่วัน
สามวัน
สามสี่วันนะครับเพราะฉะนั้นของมันเยอะก็ต้องเผื่อเวลาไว้ก่อนใช่ มี ในโซนที่มัน ดกบ้างไม่ดกบ้างไหม
ครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้หมดไหม
ประมาณนี้หมด
แล้วก็คือฝนน่ะเพิ่งแล้งตอนสิบโมงเองนะฮะอันนี้เที่ยงเพราะฉะนั้นก็ยังไม่แห้งดีด้วยนะ อยู่บนต้นอาจจะมองแบบสีไม่ไม่ได้เหลืองจ๋าอะไร
ไม่ได้เหลือง แต่ก็ไม่ไม่เสียหาย
อืม เออจริงๆการเก็บแบบไม่เสียหายมันต้องวางแผนจริงๆเนาะ
ไม่เสียหายเยอะ ครับ
ถ้าเกิดว่าของมันเยอะแล้วเราไปปล่อยให้แบบ แก่จัดเพื่อที่จะหวังว่าลูกร่วงมันต้องน้อยใช่
เอาน้ำนงน้ำหนักเอาเถอะ เรา
แต่เราต้องดูลำไยด้วยไหมว่าพื้นของเรามันเป็นพื้นเบอร์อะไรเป็นส่วนใหญ่
ต้องดูเลยครับ
อืม
ไม่ใช่ว่าอายุยังไม่ได้แต่
อ่า
แต่ลำไยเรายังไม่โตก็เก็บไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อ
อันนี้อายุยังไม่ถึง
เราต้องประเมินว่าลงตะกร้าได้ พื้น
ตามจริงก็จะกะไว้อีกสักเจ็ดวันแปดวัน
แต่มันมันก็ไม่ได้แล้วแหละเพราะอากาศโห
ไม่ได้
อย่างเมื่อคืนก็ไม่น่าตกนะ
ครับ
ก็ตกแล้วเนี่ยอบอ้าวอีกแล้ว
กลางคืนกลางคืนก็น้ำค้างแรง
อืมนุช น้ำค้างสำคัญเลยเนาะกับลำไยเนี่ย
ก็ขนาดคืนเดียวข้างในมันจะเป็นลาขมเหลาได้
ใช่ก็คือน้องอาร์ตบอกนุช
คืนสองคืน
ขนาดมันมีช่องว่างนะมันแบบน่าจะถ่ายเทอากาศได้ดีนะ
มันมันไม่ได้ทับ
ฉีดได้เอานอกในยังแบบถึงอายุการฉีดยาลาข้าวเหมาอย่ามากวนเลยนุช ครับเพราะฉะนั้นต้องวางแผนดีๆ
เราเลย
เป็นแบบยาผงนี่จบเลยมั้ง
ยาผมน่าว่าน่าว่าจะหนักกว่านี้ยาผง
<laughs> น้องอาร์ตบอกถ้าเป็นแบบตระกูลตระกูลยาผงต่างๆที่เขาใช้กันแมนโคเซปฟอสอิทิลน่าน่าจะน่าจะไม่ได้ออกแบบนี้แหละพี่ว่า
ถ้ายาผงแมงโคเซปมันน่าจะเหลืองเหลืองไวแต่ เวลามันโดนน้ำนี่มันก็จะหมดฤทธิ์ไว
แต่มันหมดฤทธิ์ไว อืมแต่ที่ดูนุชในนั้นไม่มีลาขมเหลาเลยนุชไปอีกแล้วนุช
มันออก
นู่น เออ
เนี่ยต้นเล็กเรามันจะเสียอย่างเงี้ยมันจะโดนแดดแรง
อืม แต่ปีนี้มีปัญหาต้นเล็กนะนุชแต่การการใช้การดีไซน์ไม่เป็นอ่ะมันจะมีปัญหาตรงที่ใช้ยาแรงแล้วฉีดร้อนน้องมันจะเป็นแบบดำๆข้างหนึ่งเนาะ
มันจะมีบ้าง ครับมันมันเหมือน
ใช่แต่นี่ถือว่าน้อยนะถือว่าไม่ค่อยมีนะ
มันเป็นเป็นบางช่อบาง
อืมที่มันโดนแดดอันนี้คือต้นเล็กนะนุช
ครับ
เราถ่ายตรงต้นใหญ่แต่ลำไยเป็นของต้นเล็ก
ของต้นเล็กครับ
เพราะต้นเล็กมันไม่มีที่กางเต็นท์ จะกางเต็นท์ใต้ต้นเล็กพอดีดิ <laughs> มันไม่มีที่กางมันใช่อันนี้ลูกใหญ่นะต้นเล็กนะอันนี้หกเดือนสามวันนะ ใช่เพราะฉะนั้นเก็บต้นเล็กเสร็จก็ทยอยฝั่งนี้ก็น่าจะโตอีกพอดี
ครับ
ใช่
ก็เดี๋ยว
เดินไปดูไป
บ่ายๆก็น่าจะเข้าต้นฝั่งนี้
อืม โหนู่นเบลเลอร์เลยอ่ะ นี่มองเข้าไปก็จะมีแต่ลูกนะฮะ อืม
แรกมันจะเริ่มงอมหน่อย
อืม เนี่ยนุชอันนี้คือต้นเล็กใช่ไหม
ครับ
โอ้โหนุชลุงเดินมาดูเลย ต้นเล็กๆนะเนี่ย
จะเสียหายหน่อยคือว่าดอกแรกงอมไปหน่อย
แล้วถ้าถ้าเรามาวิเคราะห์กันดูนะครับก็คือกำลังหาดูว่าต้นเล็กที่มันออกดอกแรกแล้วแล้วเราดูหกเดือนสองวันนะ ไม่ใช่หกเดือนสิบกว่าวันนะ สีสันขนาดลูกก็ยังโอ้โห ถือว่าลงตะกร้าได้ปกติ เนี่ยครับ
แต่ลำไยที่แปลงนี้ก็กำหนดเก็บไว้สุดก็หกเดือนสี่วันไม่เกินสิบวัน
อืมแปลงนี้นะ
ครับ
ดูพวงนี้นี่นุช
สำหรับแปลงนี้ ลำไยโตไว
เป็นพวงพวงเลยใช่ เป็นพวง และที่ดูคือโอกาส เสียหายเนี่ยถ้าถ้ารูปรวมน้อยนะ
ครับ
น้อยน้อยมากเลยดูดูดิถ้าแหวกดูเลยเนี่ยเอาเนี่ยเอาแหวกแหวกแหวกเขาดูเนี่ยไม่เป็นไรเนาะแหวกอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่เป็นไร
เนี่ยครับแล้วเพี้ยก็ไม่มีปีนี้เอาเพี้ยอยู่นะ
อยู่ครับ
เออ
แต่มันจะมีก้านดำนิดหน่อย
ใช่เพี้ยเพี้ยใช้อะไรเป็นหลักปีเนี้ยที่เยอะสุดเลยบ่อยสุด
แต่ก้านก้านดำ ไอ เซนน่าครับ
เซน่าครับไทมีท็อกแซม
ไทมีดอกแซม
ใช้บ่อยสุดเลยใช่ไหม
บวกกับตัวคุมไข่ไอ
อ๋อบูโพเฟซิน
ครับ
นะครับก็ใช้อยู่
ใช้ใช้สลับกันรอบต่อรอบ
ก็คือแล้วถ้ารอบหน้ารอบรอบนี้เราเซน่ารอบหน้ากับคุมไข่ เราจะไม่ผสมกัน
ไม่ ผสมกันพี่แต่คือเราจะเว้น
อ๋อ
รอบหน้าจะเอาเป็นตัวอื่น
อ๋อรอบหน้าไม่ผสมรอบนู้นผสมอ๋อแต่ก็มีเซน่าเป็นเป็นคล้ายๆเป็นยายาเดินหน่อยในช่วงที่จำเป็นคือมะเขือพวง
ครับ
ระยะนั้นใช่ไหม
เหมือนเดือนเดือนละครั้ง
อ๋อเซน่าคือเดือนละครั้งฮะ
ครับประมาณ
นี่ฮะก็เป็นการวางแผนยาเชื้อรา
ไม่งั้นเอาไม่อยู่ แปลงนี้แปลงนี้เพียดุมาก
แปลงนี้เพี้ยเยอะเพี้ยจริงฮะเพี้ยเยอะจริงเลยอันนี้ก็เป็นวิธีการใช้ยาของน้องอาร์ตนะครับ นอกเหนือการทำลูกใหญ่แล้วก็จะมีวิธีการนะครับที่เราไปเจอกันแล้วก็ได้ความรู้ได้ประสบการณ์จากพี่น้องชาวสวนที่เอามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้เราเราก็เก็บข้อมูลกันไป นะครับเป็นแนวทาง นี่ พออยู่บนต้นมันอีกสีหนึ่งนะนุชแต่พอ
ครับ พอเก็บลงมาอีกสีหนึ่ง
ใช่มันก็อีกสีหนึ่งนะนุช มันเหมือนคายนะ อือหืองดงามจริงๆเลยไปดูต้นนู้น โอ้โห นี่ใจคอนี่ไม่กลัวมันหักเลยไง ดูดิดูต้นนี้ดินุช
ไอ้กลัวก็กลัวครับแต่โทรไปหาคนงานแล้ว
เขาไม่ทันมันก็มันก็มันก็เป็นทุกต้นนะ
ไม้ไม้มีนะครับแต่ไม่ได้ผูก
ไม้มีเออแต่แต่แต่พูดถึงก็ก็มีไม้นะ
คือเอาไม้มาให้มันอุ่นใจก็พอแล้วมันก็ได้ไม่หัก ไม้มีแต่ไม่ได้ผูก
อืม
แต่ทางนี้มันจะแน่นแน่นแน่น
เออทำไมมันแน่นกว่า
อันนี้จะบาง
มันมันคนละวันปะ
อันนี้เหมือนใบมันจะดีแล้วมันก็อันนู้นจะใบจะไม่เท่าไหร่
ฝั่งนี้ลูกแน่นกว่าครับน้องอาร์ตบอก
แน่นกว่า
ใบมันดีกว่านะ
ครับ
ฝั่งนู้นใบมันจะออกแกนๆนี่ครับ
แก่นแก่นเหลือง
นี่ครับโอ้โหผู้จัดการชนฮะนี่ นี่ ระดับ
สายเก็บมือดี
สายเก็บมือดีครับมือมือหนึ่งนะฮะ ยืนหนึ่งครับ สายนี้ยืนหนึ่งฮะ เดินตามน้องอาร์ตไปแล้วครับ มุดมาดูครับโอ้โห
นี่กำลังเก็บ
นี่นะครับกิ่งนี้ก็มีไม้อยู่ท่อนเดียวนะฮะ ใจแข็งมากเลยนะเนี่ยอยากจะถามว่าใจคอทำด้วยอะไรบางทีแบบไม้ท่อนเดียวแบบเป็นพี่แม่ง ตื่นเต้นตายเลย
เอาไม้พาดพาดไว้ก็พอ
เออแต่ใบดีมันโอเคนะเนาะ
ใบดีมันจะดีกว่า
ใช่ใช่ใช่มันสวยเลยแหละถ่ายรูปด้วย
มัน ลำไยมันก็บ่งบอกที่ใบ
ใช่เนาะ
ครับ พอใบดีมันก็เลี้ยงลูก
อืม
ได้ดี
แต่ที่ดูคือ ไม่แตก ใบดีหรือไม่ดียังไงไม่แตกนะใบไม่ดีก็ไม่แตกนะ
ไม่แตก
ใช่
ก็มีบ้างลูกสองลูก แต่ส่วนมากไม่แตก
แต่คือน้องอาร์ตบอกว่าปกติแล้วแปลงนี้ครับสีมันจะต้องเหลืองกว่านี้นะ
เหลืองกว่า
ใช่ครับมันจะต้องเหลืองกว่านี้แต่บังเอิญอากาศที่เปลี่ยนแปลงเยอะๆแต่หันมานี่ก็โอเคนะเนี่ย
มันมาก็
นะครับฝั่งนี้มันโดนแดดจริงๆเพราะแดดแดดที่เปลี่ยนไปแต่แล้วถ้าเกิดเราพลิกมาดูนะ
พลิกมา
ใช่พลิกมาดูก็สวยอันนี้ก็หกเดือนสามวันนะครับ
ปกติ
เอาแสดงว่าดอกแรกดอกสองนี่มันมีผลมากเลยนะ
มีครับ
มีผลต่อการติดของลูกมากเลย
อย่างเงี้ยดอกแรกใหญ่
ใช่
ดอกหลังหน่อยก็จะเล็กลงนิดนึง
นี่จ้างใครแต่งเนี่ย
จ้างคนงานครับ ถ้าแต่งไปเยอะอยู่
หมดไปกี่หมื่นค่าแต่ง
สามหมื่น
อืมสามหมื่น
เจ็ดร้อย
นี่ครับบ่อน้ำเนี่ยเราไปชมบ่อน้ำ ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นก็เห็นฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็น นู่นเลยก็เป็นลูกอยู่เนาะ
เป็นลูก
โหบางพวงน้องอืมอย่างนี้อย่างนี้คือไม่ได้แตกไง
มีหลงบ้าง
<laughs> ลงลง นะโอ้โหดูนะไม่ได้แต่งเลย เฮ้ยพี่ว่าน้ำหนักมัน
กำลังกำลังมีน้ำหนัก
พี่ว่ามัน มันมันน่าจะเกินหกสิบป่ะ
ฝั่งนู้นจะจะตรงนี้ก็ช้านิดนึงแต่ทอดบนก็ดีหมด
ครับโอ้โหก็ฝั่งนู้นมันออกมาดีกี่ปีติดแล้วเนี่ย
แต่สามสี่แถวแรกแน่นๆเลย
ออกมากี่ปีติดแล้วเนี่ยฝั่งนู้นอะ ทุกปี
ทุกปีครับ
สี่ปีแล้วปะสี่สี่ห้าปีทุกปีเลยนะฮะ
ได้สี่ปี
นี่บ่อน้ำเต็ม ไปดูกันไป
ก็โบ้ใหญ่อะ
ช่วงที่ดกๆก็จะย่อมย่อมลงมาหน่อยแต่ถ้าเกิดลงมาแล้วอ่ะมันมองแบบข้างในต้นมันเล็กเนาะ
ย่อมหน่อย
ไม่ได้ใหญ่มากเป็นบางต้นนะ
ใช่
ในดอกหลังอ่ะแต่พอเอาลงมามันใหญ่มากเลยนะ
มันเป็นบางต้น
ใช่
แต่ต้นใหญ่
ต้นนี้ใบไม่ดีนะต้นนี้ใบไม่ดีแต่ลูกดีครับดู
ไม่ดี ใบน้อยด้วย
ขนาดใบไม่ดีนะ
ใบน้อย
ใช่ใบน้อยแต่ลูกเป็นปั้นเป็นปั้นเฮ้ยแต่งดีสรุปแล้ว พี่กำลังมองว่าการที่เรา เว้นช่องไฟแบบเนี้ย แล้วพวงหนึ่งเจ็ดแปดสิบลูกอะ กับเอาช่อไว้เยอะๆแล้วตัดครึ่งอะแบบไหนดีกว่ากัน
ผมว่ายังไงก็ต้อง มันต้องเอามันยังไงก็ต้องกิบปลาย
ต้องกิบปลายช่วยใช่ไหม
ต้องกิบปลายอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยให้มันเป็นปั้น
คือเป็นป้านแต่ช่องไฟต้องห่างใช่ไหม
ให้ปั้นดีกว่า ต้องไฟมันก็เนี่ยอย่างเงี้ย ช่อละหนึ่งหนึ่ง
อ๋ออย่างนี้อย่างเงี้ยโต
หนึ่งมั่งสองมั่งโต
นี่ครับ
เนี่ยถ้าปลายไปปลายหน่อยอ่ะปลายยังไงมันก็ไม่โต
อืม
ถ้ากิบนิดนึงอ่ะ นิดสักหน่อยอ่ะ
อันนี้ใส่เกจวอลตลอดปะ
ตลอดครับ
อืมนี่ดูพวงนี้ฮะ
เยอะบ้างเบาบ้าง เนี่ยอย่างเงี้ยให้มันได้ช่ออย่างเงี้ย
อืมเป็นปั้นๆแบบนี้ใช่ไหม
อันนี้ ยังไงเราก็กิบปลายมันถึงจะเป็นปั้น
อืม นี่ฮะนี่ดูดิถ้าถ้าเกิดมันเหลือไม่เยอะดูนะมันโบ้นะใช่
ใช่
นี่ในในต้นเดียวกันกับกับพวงเนี้ยแต่ถามว่าลงตะกร้าได้นะลงตะกร้าได้ ก้านใหญ่เดียวว่ะ เนี่ยเป็นปั้นเลยเนี่ย เฮ้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะน้อง วันเดียวลำไยมันก็ขึ้นอีกอีก
ขยับ
ใช่ว่าจะได้เก็บโอ้ยต้นนี้เบลเลอร์เบลเลอร์เลยเว้ย
ถ้าได้อยู่ประมาณเนี้ย
กำลังดีนะประมาณประมาณเท่าไหร่เจ็ด
แปดขีด แปดขีดเจ็ดแปดขีดช่อหนึ่ง
เออ
ผมชั่งมาแล้ว
โอ้โห
ผมลองชั่งแล้ว
ก็เป็นบล็อกมาตรฐานเลยเนี่ยนะประมาณเนี้ยนะ
อย่างนี้ก็อย่างนี้ก็ ห้าร้อย ห้าขีดได้สี่ขีดห้าขีด
เออ
เราก็คูณไปเลย
เดินไปตรงนี้
นับช่อคูณ
แล้วก็เราเดินไปถึงมุมนู้นแล้วครับโอ้ นั่นแปลงนี้กี่ต้นนะน้อง
ต้นใหญ่นี่ห้าห้าร้อยกว่าต้นเล็กอีกร้อยแปดสิบ ประมาณเจ็ดร้อยกว่าเจ็ดร้อยกว่า
น้ำหนักในใจมันก็ต้องมีเผื่อแต่พูดว่าห้าหกสิบที่ว่าพูดเผื่อว่ะ พูดคิดน้อยๆไว้ก่อนใช่ไหม
น้อยๆไว้ก่อนการผิดหวัง
ใช่ <laughs> ปีนี้ได้ไปกี่ตันแล้ว
ได้ไปห้า
สองรอบแรก
ห้าสิบหก
ห้าสิบหกตันแล้ว
ครับแปลงนู้นห้าสิบหก
นี่อากะก็ร้อยกว่านะ
ร้อยกว่า
โอ้ยทำลำไยปีละร้อยตันนี่บางทีก็ ที่อำเภอสอยดาวก็เดี๋ยวนี้นับคนได้นะ มันน้อยคนเนาะกว่าจะได้เนาะมันไม่ค่อยมีแล้วนะ
พอแล้ว ครับ
เมื่อก่อนลำไยร้อยตันนี่เกิดเลยนะ
เกิด
ใครก็ได้ใครก็ได้นะปัจจุบันนี่แทบไม่มีแล้วนะหายากเลยนะ มาคุยว่าได้ลำไยกี่ตันหลักร้อยตันนี่โอ้โห
น้อยน้อย
ใช่ นี่เดี๋ยวเราดูบรรยากาศที่เขาเก็บไปแล้วบังเอิญผมมาฉายไปหน่อยครับมาสายไปหน่อย
ไม่งั้นสวยต้นเล็กสวย
ใช่ นี่ฮะ เก็บไปแล้วดูใบทีครับดูสี่ใบทีฮะ ดูสี่ใบดิ เขียวอยู่เลยอะ ถ้าถ่ายมุมอย่างนี้ก็เหมือนว่าเฮ้ยลาดได้แล้วหวังวะ ดูครับเก็บเกลี้ยงเลย ยาวไปนู่นอันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ยาวไปนู่น
เราต้องเลิกเก็บต้นเล็กก่อน
ใช่เพราะเดี๋ยวมันจะเสียหาย
ใช่
โอเค
ต้นเล็กมันจะไปไว
ครับลาไปก่อนกับบรรยากาศสวนงานนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ